สวัสดีค่ะ คาบนี้เป็นคาบที่ 10 ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับคุณครู Phosiyah Tolaema คาบนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของสัตว์มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง นักเรียนจ๋าคาบที่แล้วเราก็ได้เรียนแล้วครูก็ได้เกริ่นไปแล้วใช่ไหมคะว่าสัตว์ 2 ชนิดนี้เราแบ่งโดยใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลังใช่ไหมคะซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังแล้วก็สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองดังนั้นวันนี้คาบนี้เราก็มาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังก็คือเป็นสัตว์ที่ มีกระดูกเรียงกันเป็นข้อๆก็คืออะไรถ้าเราจับข้างหลังของเราก็นั่นแหละค่ะเป็นกระดูกสันหลังของเราที่เป็นข้อๆสัตว์ก็เช่นเดียวกันนะคะ มันอยู่เป็นแกนกลางอยู่ภายในร่างกายของสัตว์นั่นเอง ส่วนสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกแข็งเป็นโครงสร้างลำตัวของมันก็จะอ่อนนิ่มนั่นเอง วันนี้ ตามที่ครูสัญญาว่าครูจะมาเจาะลึก สัตว์แต่ละประเภทใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนที่เราจะมาศึกษาสัตว์ของแต่ละประเภทเนี่ยเราก็มาทำความเข้าใจศัพท์2อย่างก่อนนะคะ มาดูกัน ก็คือคำว่าสัตว์เลือดเย็นแล้วก็สัตว์เลือดอุ่นนักเรียน เคยได้ยินคำสองคำนี้ไหมคะ ก็พอจะเคยได้ยินใช่ไหม วันนี้เราก็มาทำความเข้าใจกันอีกรอบนะคะ ก็คือสำหรับถ้าเป็นสัตว์เลือดเย็นก็คืออะไรเป็นสัตว์ที่มีอุณหภูมิของร่างกายเนี่ยไม่คงที่คำว่าไม่คงที่มันก็จะไม่คงที่ไม่ว่ามันจะอยู่ในสภาพแวดล้อมไหนอย่างเช่นถ้าหากว่าสัตว์ตัวกลมตัวนี้ อย่างเช่นนะคะ สัตว์หมายเลขหนึ่งตัวนี้เป็นสัตว์เลือดเย็นถ้าหากว่าสัตว์หมายเลขหนึ่งตัวเนี้ยอยู่ที่อุณหภูมิร้อนร่างกายของมันก็จะร้อนไปด้วยแต่ถ้าหากว่าสัตว์หมายเลขหนึ่งตัวเนี้ยอยู่ที่อุณหภูมิเย็นอย่างเช่นอยู่ที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ยเย็นใช่ไหมคะดังนั้นสัตว์หมายเลขหนึ่งเนี่ยจะร้อนหรือว่าเย็นคะ เก่งมากเลยก็คือสัตว์หมายเลขหนึ่งมันจะเย็นเพราะว่า อุณหภูมิของร่างกายเนี่ยมันก็ไม่คงที่มันจะเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิที่ที่มันอยู่นั่นเอง เข้าใจไหม เข้าใจใช่ไหมคะอย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นพวกสัตว์ที่เป็นปลา สัตว์สะเทินน้ำ สะเทินบกคำนี้แปลกไหม ไม่แปลกหรอกเนาะ ก็คืออะไร สัตว์ ก็คือถ้าหากว่า ช่วงแรกอะช่วงเล็กๆ มันจะอยู่ในน้ำ แล้วก็พอมันโตเนี่ย มันจะอยู่บนบก นั่นแหละเรียกว่าสัตว์สะเทินน้ำ สะเทินบกนะคะ แล้วก็สัตว์เลื้อยคลาน อีกคำหนึ่งก็คือสัตว์เลือดอุ่น อะไรคือสัตว์เลือดอุ่น ก็คือสัตว์ที่มี อุณหภูมิของร่างกายของมันเนี่ยคงที่ คำว่าคงที่นี่อะไร อย่างเช่น สัตว์หมายเลข2ตัวนี้ ถ้าหากว่ามันไปอยู่ที่ อย่างเช่นสัตว์ตัวนี้นะคะ เป็นสัตว์ที่มีอุณหภูมิอยู่ที่ 36 องศา สมมตินะคะ สมมติว่า สัตว์ตัวเนี้ย สัตว์ตัวที่2มีอุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ 36 องศา ถ้าหากว่ามันไปที่ขั้วโลกเหนือ หรือว่าขั้วโลกใต้เนี่ย แน่นอนอุณหภูมิมันเย็นใช่ไหมคะ แต่ว่าถามว่า มันเย็นมากเลยนะ แต่ว่าถามว่าอุณหภูมิของสัตว์หมายเลข2เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิที่มันอยู่ไหม ไม่เปลี่ยนแปลง ก็คือถึงแม้จะเย็นแค่ไหน อุณหภูมิของสัตว์หมายเลข2เนี่ยก็จะเป็น 36 เหมือนเดิม มันคงที่ มันจะไม่เปลี่ยนแปลงตามที่ที่มัน อยู่ เก่งมากเลย แต่ถ้าหากว่านะ ไม่ใช่แต่หรอก ถ้าหากว่ามันอยู่ที่อุณหภูมิร้อนล่ะ อย่างเช่น สัตว์หมายเลข2เนี่ย มันไปเที่ยวที่ทะเลทราย ทะเลทรายเนี่ยร้อนใช่ไหมคะ ร้อนร้อนมากๆเลย อุณหภูมิอาจจะเป็น 100 องศา 200 องศาเซลเซียส ถามว่าอุณหภูมิของสัตว์หมายเลข2เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไหม ไม่เปลี่ยนแปลง เก่งมากเลยค่ะ ก็คือมันก็ จะอยู่ที่อุณหภูมิ 36 องศา เช่นเดิม อาจจะเปลี่ยนแปลงมาก หรือว่าน้อยเนี่ยก็ มันก็แค่คลาดเคลื่อนนิดนึง แต่ว่ามันก็คงที่อยู่ที่ประมาณ 36 เช่นเดิมนั่นเอง เก่งมากเลย นักเรียนเข้าใจได้ยัง อีกรอบนึงนะคะ สำหรับสัตว์เลือดเย็นก็คืออุณหภูมิของมันอะอุณหภูมิร่างกายของมัน ไม่คงที่ ถ้าหากว่าอยู่ที่ร้อนมันก็จะร้อน ถ้าหากว่าอยู่ที่เย็นมันก็จะเย็น โอเคไหม ส่วนสัตว์เลือดเย็น อุณหภูมิของมันเนี่ยจะคงที่เสมอเสมอ ถึงแม้อยู่ที่ไหน อยู่ที่เย็น อุณหภูมิของมันก็จะคงเดิม อยู่ที่ร้อน อุณหภูมิของมันก็จะคงเดิมเช่นเดียวกัน โอเค เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว เราก็จะมาเจาะลึกว่าสัตว์แต่ละประเภทนะคะ มีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลย ก็คือถ้าหากว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังก็แบ่ง ได้ 5 ประเภท มีอะไรบ้าง อย่างเช่น 1 นะคะ อย่างเช่นกลุ่มปลา กลุ่มปลาอันเนี้ย ก็คืออะไร เป็นกลุ่มที่ อาศัยอยู่ทั้งในน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็ม มันจะหายใจด้วยเหงือก แล้วก็มันจะมีอะไร มันจะมี ที่ท้องของมันมันจะมีถุงลมเพื่ออะไร เพื่อพยุงตัวของมัน เพื่อให้มันสามารถอยู่ในน้ำได้ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยปลามันจะออกลูกเป็นไข่ แต่ว่าบางชนิดมันจะออกลูกเป็นตัว อย่างเช่นปลาฉลาม ปลาหางนกยูง โดยที่กลุ่มปลาจะเป็นสัตว์เลือดเย็น สัตว์เลือดเย็นคือสัตว์ที่มีอุณหภูมิของร่างกาย ไม่คงที่ โอเคนะคะส่วน สัตว์ ประเภทที่2ก็คือสัตว์กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กลุ่มนี้ก็คืออย่างเช่นอะไรบ้าง มันมีหลายชนิดอย่างเช่นพวกอึ่งอ่าง ปาด จงโคร่ง เขียด สลาแมนเดอร์ กบ แล้วก็อีกตัวอื่นๆมากมาย กลุ่มนี้ก็คือถ้าหากว่าตอนที่มันเล็กๆ มันจะอยู่ในน้ำ แต่เมื่อมันเจริญเติบโต เต็มวัยของมันเนี่ย มันก็จะขึ้นมาอยู่บนบก อย่างเช่นนักเรียนลองคิดดูว่านักเรียนเคยเห็นไหมอย่างเช่นกบเนี่ยมันออกลูก แล้วก็เมื่อมัน ฟักไข่ออกมาเขาเรียกอะไรฟักไข่ออกมาปุ๊บ ลูกออสของมันลูกกบนั้นมันจะอยู่ที่ไหน อยู่ในน้ำ สักพักหนึ่งใช่ไหมคะที่นักเรียนเรียกว่า ลูกออสตัวเล็กๆสีดำๆที่มีหาง พอจะนึกออกใช่ไหมนั่นแหละลูกออส ก็คือตอนเล็กๆมันจะอยู่ในน้ำแต่เมื่อมันเจริญเติบโต เต็มวัยของมันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นกบที่อยู่บนบกนั่นแหละก็เลยเรียกว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกอีกรอบนึงเหตุผลที่เราเรียกว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเพราะว่าตอนเล็กๆมันเกิดในน้ำแต่เมื่อมันโตปุ๊บ เติบโตเต็มวัยของมันเนี่ยมันจะขึ้นอยู่บนบกเก่งมากเลยแล้วก็สัตว์กลุ่มเนี่ย จะเป็นสัตว์เลือดเย็น อีกอย่างหนึ่งมันจะมีหู แต่ว่ามันจะไม่มีรูหู โดยที่การหายใจของมันก็คือถ้าเป็นตัวอ่อนเนี่ย มันจะใช้เหงือก แต่ว่าเมื่อมันเจริญเติบโตเต็มที่ มันจะใช้ปอดหรือว่าผิวหนังช่วยในการหายใจ สัตว์ประเภทที่ 3 ก็คือ สัตว์ กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มสัตว์ตัวเนี้ยก็คือก็มีหลายชนิดด้วยกัน แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันอาศัยอยู่บนบก อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นพวก จิ้งจก กิ้งก่า จระเข้ ตะกรวด เต่าบก แล้วก็งู แล้วก็จะมีสัตว์ที่อยู่ในน้ำด้วย อย่างเช่นพวกเต่าทะเล งูทะเลนั่นเอง ก็คือมันจะเลื้อย เข้าใจไหม ความแตกต่างก็คือมันจะเป็นสัตว์ที่เลื้อย ก็คือมันเคลื่อนที่ อาจจะช้าหน่อยกว่าสัตว์ตัวอื่นๆแล้วก็กลุ่มนี้เป็นสัตว์เลือดเย็น แล้วก็มันกลุ่มนี้จะใช้ ปอดในการหายใจ โอเค ส่วนสัตว์กลุ่มที่ 4 ก็คือเป็นสัตว์กลุ่มนกก็คือสัตว์กลุ่มนี้มันจะเปลี่ยนขาคู่หน้าของมันเนี่ยให้กลายเป็นปีกนะคะ เพื่อที่ว่าอะไร เพื่อที่ว่ามันจะสามารถบินอยู่บนอากาศได้ โดยที่สัตว์กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะบินได้แล้วก็บินไม่ได้ อย่างเช่นสัตว์ที่บินได้ก็คืออะไร นกเป็นต้น ส่วนสัตว์ที่อยู่บนบกเนี่ย อย่างเช่นพวก นกเหมือนกัน มีบางส่วนที่มันเดินไม่บินไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็พวกเป็ดไก่ห่านหงส์เป็นต้น แล้วก็กลุ่มนี้ อาจจะเป็นสัตว์เลือดอุ่น ก็คือ อุณหภูมิร่างกายของมันจะคงที่เก่งมากเลยค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้มันจะใช้ หายใจโดยใช้ปอดนะคะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ 5 กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมสัตว์กลุ่มนี้ก็มีหลายชนิดด้วยกัน ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอาศัยอยู่บนบก อย่างเช่นพวกสุนัข แมว ม้า วัว ควาย ลิง เป็นต้นนะคะ ส่วนสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ อย่างเช่นพวกวาฬ พยูน โลมานักเรียนเห็นไหม สรุปว่า วาฬ พยูน โลมาเนี่ย เป็นสัตว์ที่อยู่กลุ่มไหน ก็คือเป็นสัตว์ที่อยู่กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ถ้าต่อไปมีคนถามว่านักเรียนครับ นักเรียนขา ปลาโลมาเนี่ยปลาโลมาอีกแล้วโลมาเป็นสัตว์ที่อยู่กลุ่มไหนเป็นปลาหรือเปล่า นักเรียนจะตอบเขาว่า ไม่ใช่ครับสัตว์โลมาไม่ใช่สัตว์ที่อยู่เป็นกลุ่มปลาแต่ว่าโลมาเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมโอ้โหนักเรียนเก่งมากเลยสรุปว่า ปลาวาฬปลาวาฬปลาอีกแล้วครูเองก็พูดผิด ไม่ใช่นะคะเราต้องพูดว่าวาฬเฉยๆห้ามพูดว่าปลาเพราะว่าวาฬไม่ใช่ปลาพยูนก็ไม่ใช่ปลาโลมาก็ไม่ใช่ปลา หลังจากนี้เราต้องพูดว่า วาฬเฉยๆพยูนโลมานะคะ สรุปพยูนวาฬโลมาเป็นสัตว์กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมมันไม่ใช่ปลาเก่งมากเลยค่ะซึ่งสัตว์กลุ่มเนี่ยมันจะใช้ ปอดโดยการ หายใจโอเคนะคะ นักเรียนก็พอจะเข้าใจแล้วเนาะ ก็สรุปได้ว่าสัตว์กลุ่มนี้สัตว์มีกระดูกสันหลังแบ่งได้ทั้งหมด5ประเภทก็คือ กลุ่มที่1ปลา2สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกแล้วก็กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานและ4กลุ่มนกและ5ก็คือกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมโดยที่5ประเภทนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ชนิดที่เป็นสัตว์เลือดเย็นก็คือมีปลา มีกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกแล้วก็กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานส่วนสัตว์เลือดอุ่นจะมีกลุ่มนกกับกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนักเรียนก็พอจะเข้าใจแล้วก็เห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วเราก็มาทำความเข้าใจอีกประเภทหนึ่ง ก็คือประเภทสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกลุ่มนี้ก็แบ่งได้ทั้งหมด7ขออภัยนะคะนักเรียนทั้งหมดแบ่งเป็น8ประเภท8นะคะ ก็คือมีอะไรบ้างก็คือ1กลุ่ม ฟองน้ำก็คือกลุ่มนี้ จะมีลักษณะคล้ายอะไรคล้ายพืชมันจะเกาะติดอยู่กับ ที่แล้วก็มันจะมี ลำตัวของมันเนี่ยมันจะเป็นโพรง นะคะ ก็คือแล้วก็มันจะสืบพันธุ์ทั้งแบบอาศัยเพศแล้วก็แบบไม่อาศัยเพศก็คือถ้าไม่อาศัยเพศก็คือมันจะอาศัยโดยการแตกหน่อก็คือมันจะแบ่งตัวของมันเองนะคะแล้วก็มันจะไม่มีระบบประสาทส่วนใหญ่เนี่ยอาศัยอยู่ในน้ำเค็ม ประเภทที่2ก็คือสัตว์ที่มีลำตัวกลวง กลุ่มนี้อย่างเช่นพวกลำตัวใส คล้ายวุ้น มีรูปร่างคล้ายทรงกระบอก แล้วก็กลุ่มนี้มันจะมีช่องเปิดออกเนี่ย มีเพียงช่องเดียว นะคะ โอเคไหม มันไม่มีเหมือนเราอ่ะ ก็คือเรามีทั้งปากแล้วก็มีทั้งทวารหนักใช่ไหม แต่ว่ากลุ่มเนี่ยมันมีแค่ช่องลำตัวของมันเพียงช่องเดียวเท่านั้นนะคะ อ่ะกลุ่มนี้มีอะไรบ้าง อย่างเช่นกลุ่มแมงกะพรุน ปะการัง แล้วก็กลุ่มที่เป็นไฮดรานะคะ กลุ่มนี้ก็มีทั้งอาศัยเพศแล้วก็แบบไม่อาศัยเพศ โอเค อ่ะ กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มหนอนตัวแบน อ่ะ กลุ่มนี้อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น พยาธิใบไม้ พยาธิตัวตืด อ่ะ โดยที่กลุ่มนี้จะมีลำตัวนิ่ม แบนยาว ไม่มีขา แล้วก็มันจะไม่มีระบบหมุนเวียนเลือด ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นปรสิต ก็คือมันจะอาศัยอยู่ ในลำตัวของเราหรือว่าสัตว์ตัวอื่นๆนั่นแหละ สรุปว่าหนอนตัวแบนเนี่ยมันจะเป็นปรสิต มันจะแย่งอาหารของสัตว์อื่น นะคะ อ่ะ แล้วก็สัตว์กลุ่มนี้มีทั้งการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแล้วก็แบบไม่อาศัยเพศ โดยที่ในหนึ่งตัวเนี่ยมันจะมี2เพศในตัวเดียวกัน โอเค อ่ะ ตัวที่4 ประเภทที่4ก็คือประเภทหนอนตัวกลม สัตว์กลุ่มเนี่ยมันก็จะเป็นสัตว์ที่มีลำตัวนิ่มเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันจะกลมยาว นักเรียนจ๋า ถ้าหากว่ากลุ่มหนอนตัวแบนเนี่ยมันจะ แบน ใช่แล้ว มันจะแบนยาวถูกแล้วค่ะ ส่วนก็คือความแตกต่าง 3 กับ 4 เนี่ย ถ้าเป็นกลุ่ม 3 มันจะลำตัวมันจะแบนยาว แต่ถ้าหากว่ากลุ่ม 4 ลำตัวมันจะกลมยาว นี่แหละความแตกต่างของมันนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ เพศผู้แล้วก็เพศเมียเนี่ยมันจะแยกคนละตัวเหมือนเมื่อกี้กลุ่ม 3 ก็คือกลุ่มหนอนตัวแบนเนี่ยอยู่ในตัวเดียวกัน1 2 1เพศเนี่ย ก็คือมัน2เพศคือตัวผู้ตัวเมียมันอยู่ในตัวเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าหนอนตัวกลมตัวผู้อีก1ตัว ตัวเมียก็อีก1ตัว ก็คือแยกกันเลยนะคะ โอเคไหมโอเคอย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นพยาธิตัวจี๊ดพยาธิไส้เดือนโอเค กลุ่มที่5ก็คือสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องกลุ่มนี้มีอะไรบ้างกลุ่มนี้มีได้แก่ไส้เดือนดินปลิงน้ำจืดแล้วก็ทากดูดเลือดซึ่งกลุ่มนี้ก็มีลำตัวกลมยาวเช่นเดียวกันมีข้อปล้องก็คือเพิ่มเติมเมื่อกี้แค่กลมยาวใช่ไหมคะแต่ว่ากลุ่มนี้มันจะมีทั้งกลมยาวแล้วก็ลำตัวของมันอะเป็นปล้องปล้องนักเรียนอย่างเช่น ไส้เดือนนักเรียนลองนึกภาพดูเห็นไหมมันมีเป็นปล้องปล้องใช่ไหมคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะโอเค นั่นแหละความแตกต่างของกลุ่ม4กับกลุ่มที่5ต่อไปกลุ่มที่6ก็คือกลุ่มที่สัตว์ทะเลผิวขรุขระกลุ่มนี้ได้แก่อะไรบ้างก็คือกลุ่มดาวทะเลปลิงทะเลแล้วก็เม่นทะเลโดยที่กลุ่มนี้นะคะนักเรียนมันจะใช้ ที่ใต้เท้าของมันเนี่ยมันจะมี เท้าท่อจำนวนมากเพื่อใช้ในการเคลื่อนที่ โดยที่กลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่เพศผู้แล้วก็เพศเมียเนี่ยจะมีแยกคนละตัวก็คือเมียอีกตัวหนึ่งตัวผู้ก็อีกตัวหนึ่งโอเคกลุ่มที่7กลุ่มหอยแล้วก็กลุ่มหมึกทะเลกลุ่มเนี้ย มันจะมีโครงแข็งอยู่ในลำตัว เคลื่อนที่โดยใช้หนวดถ้าเป็นปลาหมึก ถ้าหากว่ากลุ่มหอยเนี่ยมันก็จะใช้โดยการเคลื่อนที่ โดยใช้กล้ามเนื้อที่ยื่นออกจากเปลือกของมันนักเรียนลองนึกภาพของหอยทากเคยเห็นไหมที่มันกระดึบกระดึบกระดึบค่อยๆกระดึบกระดึบไปทีละ step ทีละ step นั่นแหละมันจะใช้กล้ามเนื้อในการยื่นออกมาเพื่อให้มันเคลื่อนที่ได้ โอเคนะคะกลุ่มที่8กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อ ที่ขาของมันเนี่ยจะมีเป็นข้อข้อ แล้วก็จะมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวด้วย โดยที่ถ้าเป็นแมลงเนี่ย แมลงก็คือ มันจะมีอยู่อย่างเช่นถ้าว่ามี6ขาสัตว์ที่มี6ขาเนี่ยอย่างเช่นได้แก่อะไรบ้างอย่างเช่นแมลง อย่างเช่นยุง มดผีเสื้อแมลงวันกลุ่ม6ขาหรือกลุ่มแมลงเนี่ยก็คือมันจะมีแบ่งลำตัวมาเนี่ยแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่เป็นหัวส่วนอกและก็ส่วนที่เป็นท้องถ้าหากว่ากลุ่มที่8เนี่ยสัตว์ที่มีขาเป็นข้อถ้าหากว่ามันมี8ขาอย่างเช่นแมงเนี่ยอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นแมงมุมแมงป่อง เป็นต้นนะคะส่วนถ้าหากว่ามันมี10ขา จะเป็นอย่างเช่นปูกุ้ง พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นก็หมายถึงว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังแล้วก็สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยก็คือมันอยู่รอบๆตัวเราใช่ไหมเอ่ยนักเรียนก็พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น เรามาลับสมองด้วยกันนะคะ ก็คือครูจะให้หนูทำกิจกรรมฝึกทักษะในหน้าที่ 23 ในข้อที่ 4 จนถึงข้อที่ 5 นะคะ แล้วก็ กิจกรรมฝึกทักษะหน้าที่ 24 ข้อที่ 6 โอเค ถ้านักเรียนทำมากเท่าไหร่ นักเรียนก็จะยิ่งเข้าใจมากกว่าเดิม นะคะ ดังนั้นเราก็มาเจอคาบต่อไปสำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ